สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นแกะน้ำตาลนะครับ ถ้าเราไม่ผ่านเราจะไปเล่น Squid Game ทันทีเลย โอ้
เล่นเกมแกะน้ำตาลเหรอครับ
ใช่
ได้รูปอะไรมาครับเนี่ย
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
เหรอโอ้ยเราต้องทำให้ได้ไหมอะต้องทำได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ที่แฟชั่นครับ
เหรอเราอยู่ที่แฟชั่นกันนะ เรามาซื้อน้ำตาล รูปสามเหลี่ยม
เฮ้ย นี่มัน
จะได้ไหม
อืม
ทำให้ได้นะ อย่าทำแตกนะ
ถ้าแตกอะ
ถ้าแตกเราจะผ่านด่านไหมอะ
ไม่ผ่านแน่นอนเลย
โอ้ยไม่ผ่านแน่นอนเลย มีวิธีอื่นไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราจะเรียนดีกว่า
มีวิธีอื่นไหมอะต้องเลียเหรอ <laughs> เราต้องเลียข้างหน้าหรือข้างหลังอะเลียข้างหน้ามันเหรอ
เรียน ถาม
เรากัดกินเลยได้ไหมครับ เรากัดกินเลยได้ไหมครับ โอ้มันเหนียวมากเลย ระวังฟันแตกนะ <laughs> อุ้ย อ้าว อ้าว
อ้าว
ทำไงดีอะอย่างนี้เราต้องรีบทำลายหลักฐาน เราต้องรีบกิน <laughs> เราต้องรีบกิน ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเรียบร้อยแล้วครับผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลขอะไรครับเนี่ย
สองสามหนึ่ง
ผู้เล่นหมายเลขสองสามหนึ่งนะครับ ทำแตกแล้ว อร่อยไหมครับ <laughs> กัดแรงไปหน่อย ใช้ฟันกัดแรงไปหน่อยเลยแตกเลย
อืม
<laughs>
อ้าวแล้วมันมันแตกแล้ววะ
เรียบร้อยครับพ่อ
เออตุยไปแล้ววะ
ยัง
ตุยไปแล้วดิ
ทำลายหลักฐานอยู่ครับ
อู้
<laughs> เรียบร้อยสามเหลี่ยม กลายเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ <laughs> เอาเร็วฝากพี่ๆเขาหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ และวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายโดนตักมาแล้ว